สบายดี
สบายดี
สบายดีเนี่ย
สบายด
สบายดี
ี
มื้อนี้เฮาสิมากินอีหยัง
โอคาโด
โอคาโด โอคาโล
อะโวคาโดไผ
โอคาโดไผ
อะโวคาโดไผ
โอคาโลคอย
โอ้
ของแม่ทองหาดแม่ทอง มารีวิวให้แม่ทองอะโวคาโดเบิ่งแหน่ไปเก็บมื้อนั้นจากสวนว้ายกูตายนมนมหก
นมหก
โอ๊ยมีดตก <laughs> หิวหิวหิวนี่สิมาปาดอะโวคาโดให้เบิ่งสดๆเดี๋ยวนอนี่สุกเบิดแหละนี่บ่สุกปานใดซุมนี่หั่นแต่ว่าบ่ม่วมเดี๋ยวจังหน่อยถามว่าไผมักแบบบ่สุกปานใดหั่นได้อยู่
ทางนี้
อันนี้ทางหั่นลูก
อันนี้ทางหัน
ปาดปาดจังซี่เนาะ
ปาดจังไหนกัน
อู้ซื้อมาตอนนั้นโลหนึ่งบ่ได้กิน
ไม่ได้กินเลย
ไผกิน
มีแต่ ข่อย
ไผกิน
ข่อย
นี่อันซื้อมังกรนั้นโลหนึ่งบ่ได้กิน
ตัวนี้คุอยู่บ่ คุอยู่บ่
บัดนี้จัดไปสี่โล
สุกอยู่สุกอยู่
ไปกินมันคุอยู่
สี่กิโลก็เหลือส่ำนี้แหละ
ไปกินมันคุอยู่
โดยโดย
สี่กิโล
สี่กิโลเหลือส่ำนี้แหละเพราะว่าร้านกินนั่นแหละนี่
ว้าวน่ากินมาก
ว้า หอมหอม
ใส่
แนวยาวมันสินี่เนาะนี่นี่
แนว
ในมันกะอุ้ยนี่ในมัน
ในยาว
เอาในมันออกนี่
เป็นไปดูมา
อันนี้
ลูกมัน
อันนี้ในอวด
มัน
ใน
ปัด
ใหญ่ไปดูมาเดี๋ยวของข่อยใหญ่
หนวด ขอเป็นก่อน ใน
ไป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 
กว่าเจ้า
โอเคโอเค
โทรศัพท์ไผ่สะ
โทรศัพท์มันใหญ่
เอามาเอาปาดอีกเนาะตัวนี้เนาะ
กาบ กาบมันเลย
ตัวนี้ปาดอีกเอาสิปาดเสร็จแล้วบัดนี้
กาบมันมึงตี
เอามาโซ่ก่อนนี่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 
เอากาบมันออกนางลงกล้องกดสิกล้องดิ
นี่ นี่สิปาดอีกหน่วยหนึ่งพร้อมพอกันกินสี่คนต้องสี่ฟาน <laughs>
ที่คนหาคน
สี่คนหาคน
หนึ่ง
สองสาม
ถ้าเจมส์คู่บนับนะ
หนึ่ง
นี่
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้าหก
หกอัน
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ฮ่
ว้
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
า
าว
สิบเก้าเข้า
แบบเนื้อมันนะแน่นๆแล้วก็งามๆโลเศร้าหาพันเนื้อทองเราขายค่ะจัดไปสี่กิโลจ้าอย่ามันบ่พอกิน
อย่าง
อย่าในมันออกในมันกับบ่ได้ใหญ่เนาะ
ในมันน้อยแต่สีมันลาย
ไผสิเอาก่อน
คอย
เจมเอาก่อนเนาะเฮากินกับนมเด้อ
กับนม
ว้า
แล้วแต่ไผมักว่าสิมักแบบใดนมหน่อยนมหลาย
โอ้หนาคนคืองามแต่ว่า
มันเมนไทยอันนี้
ใส่ที่ติ๋ว
ชุบตือ
อ้าวจะเจม
เท้าเจมได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้
นุ่มน้อยเว้ย
นมหก
นางเลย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 
ฉันจะเอ่อ
ตัวนี้ของแม่หน่อยเด้อตัวมันหน่อยกว่าหมู่นี่จนได้สิตีกันอีก
ของยายคือ
ก็มึง
ว้าวจะต้องเสีย
สิตีกันแหละสิตีกันแหละ
อู้แทบ
คลิปไปเก็บมือนั่นบ่ทันได้ลงซ้ำเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งมาใส่บ่นมบ่เป็นหยังดอกลูก
นี่
อู้นมเหี่ยใส่แม่น้อย
แม่ นางเกลืออืมนางกินยืนกินอยู่นั่นแหละเจม
เออไปกินอยู่นอกก็ได้เจมเอ้ยบ่ต้องเข้ากล่องนำหมู่
เขาก็ก็เขาบ่เป็นว่าซะ
อืมอะไรคะเนี่ย ดูจากอะไรใหญ่
ระวังมันเหี่ยเด้อลูกเด้อนมนมที่ว่ามันสิเหี่ยหั่น
นี่นะ ดูนะมันใหญ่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 นี่นะ
เอ้าเจ้าก็เอาบ่วงหัดกวาดขึ้นติโอ้กินอะโวคาโดยังบ่เป็น
กินเป็น
เคยเพิ่นแบบว่า เคยกินแต่ปั่นกินแต่อันนั้นหั้นนะนี่ใส่นมหลายๆมันจั่งแซ่บ
เคยกินเป็นหน่วย เคยกินเป็นหน่วย
เคยกินเป็นหน่วยแล้วก็หมู่เฮ็ดให้กิน
ความ
สับๆกินก็ได้เฮ็ดแบบน้ำปั่นค่ะแต่ถ้าว่าคือดินี่อุ้ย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 นมหกนมหก
หนึ่งหกหนึ่งหก
ใส่ลายเกิน
อืม
กินแบบกินแบบตักแบบนี้นะกิน
อู้ ในมันแทบ
เคยบอก
โอ้เหี่ยเบิดนมโอ้เหี่ยเบิด
นุ่มบอกไร บ่เอาขาโลก
โอ้ อื
อืม
มอร่อยจังเลย
อร่อยเหมือนกัน
อร่อย
อืม
อร่อย
โอ้หาทิชชู่มาเนี่ย
อร่อยมั้ย เออ
ลาบอยู
บะหมี่
ลาบอยู
เปิดมือนะ
อ
อ๋อื
ม
กินกับนม
เปื่อนเบิด
อืม
บางคนไม่จะเปิดอัน
ใส่น้ำตาลกินก็ได้เนาะ
อืม
อื
ฮะ
ม
เดี๋ยวจะแข็งกว่านะ
ให้นุ่มให้ข่อยแน่นุ่มข่อยเบิด
โอ้บ่แม่นตักกินแต่นมบ่เว้ย
อยากกินกัน
แม่นไทย
ไม่เอาใช่ไหม
กินแล้วผู้ที่อาบน้ำเลยนะอย่ากินหวานหลายลูกเอาบ่
เอาอีก
ไอ้อืม
แซ่บๆ อืม
มันทุอยู่มันแข็ง
แซ่บ
นะ
อืม
ไม่
มันก็ดันเอาออก
มันกระดานมันนั่งนะ
แบบว่า
อืมตัวนี้ก็คือกันแม่
กินไปนำเติมนมไปนำมันจังแซ่บ
อืมไปไกลต่อยซะกระด้านเอาออกแต่โดนก็ว่า
อ
อืมื
ม
แซ่บหลาย
อืม
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
หน่อยมุมนุ่มเบิดแล้ว
นุ่มหมดเลย <laughs> กินแบบพี่อาบน้ำเลยมึงไงนมใครแน่แต่เหลือกินแบบเหลือกินอยู่นอกเฮือนนะไปกินในเฮือนนี่ตาย
เนี่ย
นมหย่อยนมยังนมผง
อืม
อื
อืมเยอะ
มอิ่มบ่นมอีกแล้ว
นุ่มแม่
ใส่ให้มันด่วน
แม่มันกินเบิด
สรุปบ่แม่นกินอะโวคาโดดอกกินนมลูกหลานก็มักมักอันซื้อมาบางแล้วหันบ่ได้กินพอดี
น่ะข่อยเอาตัวมันบ่เหีย
ยับไปพุ่นลูก ตัวมันบ่เหี่ยบ่มีแล้วตัวมันบ่เหี่ยมึงแม่สิเช็ดให้
มีแต่ตัวมันเหี่ย
ข่อยเอาตัวนี้
มันเหี่ยคือกันเบิดแหละลูกนมมันถูกนมอะ
นี่มันถือนม
ไปเอาอันนั้น
ระบัง
อาบแล้วเอออันนั้นกินกินแล้วอาบน้ำลูกกินแล้วอาบน้ำลิ้นโลดลิ้นโลดซ้ำสิสิซ้ำซ้ำสิเปื้อนโลดบ่เป็นหยังลูก
แอบน่ะ
ใช่นมเหี่ยใส่
ใช่
อืมเอาหน่อยอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเด้อ
เหี่ยวเหรอ
ขออาบแล้วเลยมากิน
อาบแล้วก็มาใส่ชุดนอนแล้วก็มากินนมอะโวคาโดนมเหี่ยใส่อีกอ้าว
เขาไปเหี่ยเด้อ
เฮ็ดเจ้าเฮ็ด
อาบเลยคอยจะอาบน้ำ
ว้าวจนหมดเลยนะ
อิ่มบ่ผู้ละครึ่งหน่วย
อ๋อ
โอ้หน่วยบักใหญ่นึงบ่อิ่มมื้อเช้านี่กินแล้วไผไผแน่กินแล้วมื้อเช้านี่
คอย
คอย
นานมันเป็นจั่งใดบอกเบิ่งความรู้สึกกินอะโวคาโดมันเป็นจั่งใดคือว่ากินดูแท้ๆ
มันแสบ
มันมัน
มันมันมันหวาน
ไผเที่ยวจอบบีบอยู่คุมื้อ
มัน
บอกมาตามตรง
หัน
แม่นบ่สองสรุปแล้ว โบมอะโวคาโดไว้บ่ฮู้ว่าสุกญ้อนมันสุกหรือว่าสุกญ้อนว่าไปบีบเบิ่งเนาะไปบีบเบิ่งคู่เจ้าคู่แรง
นุ่มเบิดอีเดไม่นอ
นมเบิดอีก นมเบิดอีกแหละคือมักนมแท้ฮะไปบัดนี้เบิดโควตาแล้วเด้อบัดนี้เด้อกินหลายมันบ่ดีลูกกินนมค่ะกินอะโวคาโดหลายๆมันจะมีวิตามิน
วิตามินคักเนาะ
อืม
หยุดเจมนี้นะ
อย่าบังกล่องที่อยู่มามาลักอันนั้นมาสวัสดีบัดนี้มามาบายบายเนี่ยขึ้นมาพี่เจมื้อหน้าจะกินอีกเนาะกินมื้อละ
เอามา
บ๊ายบาย
หน่วยแต่ว่า อ่ะอย่าพลาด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 มาเห็นมาให้คือก่อน
เอาบ่วงนี่จะไล่บ่วงดิ
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อมาพี่ลูกมาพี่มาพี่ยับออกยับออกบางกล่องสำหรับคลิปนี้ก็เบิดสำนีเด้อทุกคนเด้อมากินอะโวคาโดให้เบิ่ง
เป็นเกียรติ
สองสาวคนนี้มากมากไปบีบสาวแรงอยู่บ๊ายบายพอกันคลิปหน้าเด้อติดตามตอนต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังเนาะลูกหลานเล่นลูกหลานเล่นหลอนนี่แม่นแน่
บ๊ายบาย
แม่นหลานข่อยเบิดเด้อนี่อันนี้ลูกชายบ๊ายบาย